ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ มาในสภาพหน้าสดมาก คือเราไปอาบน้ำก่อนใช่ไหม แล้วทีนี้ไอชิกำลังจะไปอาบน้ำแล้วน้องหาไดร์รีดผ้า เอ้ย หาไดร์เป่าผมแล้วเอามารีดผ้า แต่กลายเป็นว่ามันดับ ตอนแรกอ่ะ
อ่ะรอมันอีก
<laughs> ตอนแรกอ่ะ น้องเอาไดร์เป่าผมอ่ะมารีดผ้าบนเตียงของมันนี่ ไดร์อ่ะมันติดติดดับดับๆเว้ย <laughs> จนโทร reception แล้วมันก็ติดเหมือนต้องฟ้องก่อนปะ แล้วมันถึงจะติดอะไรประมาณเนี้ย แล้วคือเราสระผมแล้วอะแต่ผมยังไม่ได้เป่าอะฮัลโหลงั้นเดี๋ยวขอเวลาไปแต่งหน้าก่อนนะคะ
Hair dryer
Two hours later.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะจ๊ะ แล้วก็กำลังจะไปหาผู้ชายของเรากัน วันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญ <laughs> ก็คือน้องถามนะคะกับน้องพลอย ผู้ชายที่ว่าของเรานั่นคือบังทันนั่นเองนะคะ
ไม่อยากเข้าคอนสองโมงอ่ะ
นี่ได้หลุม นี่ได้หลุม
อยู่ขวากันหมดเลยเนาะ
แต่เมนไปไหน
เป็นไปซ้าย
เมนไปซ้าย <laughs> เมนไป
จิมิน
เอออันนี้เมนพิกา
เป็นแท้ๆค่ะ
ส่วนน้องไอชิ
จงกุ๊ก
อาจจะน้องตรงก็มาครบเอ้ยยังไม่ครบนี่ค่ะอีกสาม
จองกุ๊กอยู่กลาง
มักเน่ลายเต็มหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวเราจะไปที่
National Stadium
National Stadium
เรื่องจงกุ๊กเพราะว่าชีเอาจากใน เอ็ม วี ทุก เอ็ม วี อ่ะตรงกับจงกุ๊กหมดเลยแบบคนนี้เอาคนนี้ เอ็ม วี นึงก็เอาคนนี้อ๋อจงกุ๊กหมดโอเคจงกุ๊กคิดว่าชอบจงกุ๊ก
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอนนะคะ บ๊ายบาย เอโยถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ National Stadium นะคะ
ไม่ถึงเลยเหอะ
กำลังจะเดินไปยังไม่ถึง ตื่นเต้นไหม
เราบอกว่ามันมีสวนน้ำใช่ไหมแล้วแบบมีผู้ชายถอดเสื้อเต็มเลยกรีดกราดเดี๋ยวเราจะพาไปส่องแต่ไปส่องข้างล่างไปส่องข้างล่างเดินไปแล้วก็ไปส่องข้างล่าง
ไปส่องผู้ชายไปส่องผู้ชาย ก่อนไปส่องบังทันนะเราต้องไปส่องผู้ชายก่อนนะคะตลกนี่นะคะ บุคคลที่รีบไปต่อแถวแต่ตื่นสายนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนที่สำหรับบัตรหลุมเข้าแถวต่อคิวกัน แต่ว่าเขายังไม่เปิดคิวนะ อุ้ยอุ้ยเจออะไรด้วย เต้นโชว์เหรอ ใช่ใช่ใช่เต้นโชว์เต้นโชว์เขาเต้นโชว์กัน ใช่ อุ้ยอุ้ยหัวเท้าหัวเท้าหัวเท้า
แล้วนู่นนะคะก็ไปอะไรก็ไม่รู้ ป้ายอันนี้น่าจะเป็นแรปมอนสเตอร์หรือเปล่าใช่ไหม
เขาเรียก อาร์ เอ็ม ค่ะ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
เอาเหรอเออเปลี่ยนเร็วเนาะคนนี้ขอเดาว่าชื่อจีมินคนนี้ขอเดาว่าชื่อซูชูก้าใช่ไหม
ชูก้าจ้า
เออ
อันนี้เจโฮ โอ้ยเขาซ้อมอยู่อ่ะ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 
จำได้อ่ะอันนี้ต้องเป็นจีมินแล้วล่ะคนนู้นที่รองลงมาคนนั้นคือวี
อ่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายเป็นแฟนของฉันโอ้หล่อมาก
ถ่ายรูปให้ก่อนได้ปะ
เอาได้ได้ได้หนึ่งสองอ่ะเห็นละหนึ่งสอง หนึ่ง
ทุกคนทุกคนทุกคนตอนนี้บังทันซ้อมอยู่บังทันซ้อมอยู่บังทันซ้อมอยู่อยู่ใน stadium
ซ้อมอยู่ตรงไหน ตรงนู้นเมื่อกี้ก็ต้องไป follow Twitter ใช่ไหม
ใช
แล้วก็รับของฟรีมาติ้งนองไอก็ได้ของฟรีมาเหมือนติ้งนอง
่ ติ้งนอง
การ์ดเอง ติ้งนองเออไอ้นี่อยากได้ไอตัวถั่วน้อย
ฮัลโหลทุกคนจะบอกว่าแบตกล้องเราหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วคอนอาจจะเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มสิงคโปร์แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคอนเสิร์ตจะสนุกมากน้อยแค่ไหน
It's me everyone, I'm Jimin. Singapore make some noise. I'm your hope, you are my hope. D J is B T S.
Love you guys. Wow, wow, it's fun tonight! I love you!
Record สามสองหนึ่ง Action
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากนี้คือเราขออธิบายในช่วงระหว่างที่เกิดคอนเสิร์ตก่อนนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบอะมันไม่ได้หาแค่บังทันอย่างเดียวนะ คือไอชีตั้งแต่ต้นจนจบน้องจะถามว่ายังคนนี้ใครอะคนนั้นใครอะคนนี้ใครอะหล่อจังคนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใคร ซึ่งคำเดียวคนเดียวที่เราตอบไอชีไปก็คือจองกุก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 ไงคือแบบ เฮ้ยมันมีแต่คำว่าจองกุ๊กอะแล้วคืออย่างอย่างที่อาร์มี่รู้กันใช่ไหมคะก็คือถ้าบังทันเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมไปสักนิดนึงก็จะทำให้เปลี่ยนบุคลิกไปเลย ซึ่งก็ทำให้ไอชีสับสนไปนั่นเองนะคะมันมีช็อตช็อตหนึ่งที่จิมินล้มในเพลง ดี เอ็น เอ คือจริงๆอะเสียงมันดังมากระหว่างที่ล้มคือดังตึ้งเลยเราเลยแบบเฮ้ยน้องจะเจ็บไหมหรืออะไรยังไงแต่พอกล้องจับไปที่จองกุ๊กพอดีคือน้องหัวเราะไงเราก็เลยแบบอ่ะโอเคแสดงว่าน้องไม่ได้เจ็บมากแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มจนจบอะคือสนุกมากไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึก fail เลยไม่เราไม่ใช่คนที่เก่งภาษาอังกฤษมากเนาะคือเรารู้สึกว่าบังทันเขาพยายามที่จะสื่อสารกับแฟนคลับได้ดีมากๆมันก็เลยทำให้จบคอนเสิร์ตอย่าง happy ending นั่นเอง ใครที่ไปคอนไทยนะคะอย่าลืมวันที่ หก เจ็ด เมษายนที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะอย่าลืมเจอกันนะคะเตรียมตัวเตรียมเงินที่สำคัญเตรียมใจให้พร้อมนะคะเพราะบังทันเต็มที่มากๆมาให้กำลังใจพวกเขากันนะคะแล้วไปเจอกันที่คอนนะคะ ใครที่จะกดบัตรคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์นะคะไม่ว่าจะเป็นคอนแบ็คพิงค์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะเราแนะนำที่ร้านนี้ ค่ากดไม่แพงเป็นแม่ค้าที่ใจดีมากเราไปต่างประเทศครั้งแรกใช่ไหมคะเราก็เลยไม่รู้ว่าเดินทางยังไงไปกินข้าวที่ไหนจะอร่อยคนคนนี้คือจัดการให้หมดทุกอย่างนะคะอย่าลืมใช้บริการกันนะคะใครที่ดูช่องเอิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอิงด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะคะ